ออกช้า
อะให้น้องก่อนเดี๋ยวเราเก็บที่หลังแล้วเซอร์ไพรส์ที่หลัง
อามานะครับเราวันนี้เราจะมาแข่งเอามาแกะกล่องเบบี้ทรีนะครับ อ่าสองกล่องนะครับ แต่ก่อนอื่นว่าเราจะแกะกล่องไหนเราต้องมีการเป่ายิงฉุบกันก่อนครับ ว่าใครจะได้แกะก่อน อ่าพร้อมแล้วเป่ายิงฉุบกันครับหนึ่งสองสามช้า
ไม่ไอ้เสื้อออกช้า
เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่
อย่างนี้ก็จะออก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 กระดาษออกกระดาษนะไปไงทำไงปะเขายิ่งหยก
อืม
โอ้ย พี่เกิงแกะอะไรนะ
สรุปแล้วคือใครได้ครับเมื่อกี้ใครเป็นผู้ชนะ
หนูผู้ชนะ เพราะว่าไอเสื้อออกช้า
แต่ว่า แต่ว่าให้คนนี้แกะก่อนใช่ไหม
ใช่เพราะว่าไอเสื้อออก
ไอเฟลยอมไหมครับ ยอมหรือไม่ยอมดี ยอมยอมนะครับ โอเคงั้นเราจะมาแกะกล่องของไอเอลก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอชมก่อนครับ
แกะ
ก่อนจะแกะต้องดูก่อนว่ามันคืออะไรเนี่ย
มาแกะมาแล้ว
โอ้อ่านไม่ออกเลย Baby Tree อืมเดี๋ยวขอดูหน่อยสองกล่องนี้มันเหมือนกันไหม
เบบี้ทรี
ไม่เหมือนของไอเสื้อเป็นน้อยเมลเด็กเด็กสามขวบ
เหรอเออ ไม่เหมือนกันนะ
ของหนูกล่องเล็ก
อันนี้ของไอเฟลเป็น Macaron cute bunny bunny กระต่ายอะ
อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
ส่วนของไอเอลเป็น
เบบี้ทรีเหมือนกันอะแต่คนละเวอร์ชัน
โอ้ยปีนี่
Baby Three อะไรก็ไม่รู้ Baby Three เอ๊
ใจเย็นๆ
Baby Three อะไรเอ่ยรุ่น
วันเดอร์แลนด์วันเดอร์แลนด์ปะ
รุ่น รุ่นอะไรเอ่ย Baby Three
เนี่ยวันเดอร์แลนด์เนี่ย
Children Wonderland Plus by Box นะครับ โอเค Children Wonderland
No way no
แกะเลยไหม
way no way no
พร้อมแล้วจะแกะแล้วนะครับ เอาเลยนะครับไอเอลจะแกะให้ดูนะครับ Wonderland นะครับ
แกะมั่วๆ
Baby Three Wonderland
ให้แม่ช่วยเปล่า
นี่กำลังอยู่ในช่วงของการคำนวณนะครับ
อืมอ๋ออะเช็คการ์ด
ขยับจะ
ตัวอะไรอะ ตาโกรธเหรอ
อะไรขอดูก่อน ขอดูก่อน
ตาโกรธเหรอ
นี่อะไรอะไรอะ
ให้เพื่อนๆดูก่อน
เขาบอกว่าตาโกรธอะโกรธจริงหรือเปล่าตา
ถ้าหนูได้ตากิ้งก็ถ้าหนูได้ตากิ้งก็
ดูความจริง อ่าตื่นเต้นอะ มันตัวอะไรนะเนี่ย
เอ๊ะบอกเป็นตาโกรธ
ตากิ้ง
เฮ้ย
ตากลิ้งด้วยไหนขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับ
ตากิ้งดีใจดีใจดีใจ เร็วๆเลยให้พ่อดู ให้เพื่อนๆดู
อะไรล่ะ นี่เหรอ มันคือตัวอะไรเนี่ย
หมวกหลุด
สีแดงนะครับ รุ่นนี้มีกี่สีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
กินเลย
อย่าเพิ่ง
เครียด
มีเก้าตัวของไอเฟลชื่ออะไรเนี่ยของเอลชื่ออะไรเนี่ย ไม่บอกด้วย อ่านไม่ออก
ยีบูเหรอ First Nicholas
ไหนไหนขอดูหน่อย ยูยูวูเฟิร์สนี่คือของไอเอลนะครับ อ่า อ่าดูของไอเอลแล้วต่อไปไปดูของไอเฟลดีกว่า พร้อมยังเฟล
ว่าแล้วว่ามันต้องออก
เอของเฟลเป็นรุ่นอะไรขอดูก่อน
หนูบอกแม่ถูก
ของไอเฟลเหรอ
ป้าตากบแล้วก็ต้องเป็นตากิ้ง
ของไอเฟลนี่คือ Macaron cute bunny ไหนไหนไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวดวงฉัน
Macaron rabbit
น้ำโมตัสสะดวงแล้วได้ความจริง
อะไรเนี่ย stuff stuffed เหรอ blind box เอาเลย
มาช่วยแกะไหน
ให้พี่เฟลแกะเองเลย
โอ้ยแกะมั่วๆเอ็กเนี่ย
ให้พี่เฟลแกะเองเลยลูก
เจ๊เอาเอาเอาการ์ดออกมา
เอาการ์ดออกมาก่อน
สีดำฮะ
รู้ได้ไง
โอ้หนู
แอบดูของเขาเหรอ
ดูกัน
ไม่อะไรไม่ได้
มันคืออะไร ขอดูการ์ดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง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 
ตากิ้งได้ตาโกด
ให้ให้ให้
ขอดูก่อน ขอดูก่อน
ไม่เหมือนเหมือนตากลิ้งเลยนะ
สีดำสีดำคืออะไรสีดำมันไม่ใช่
ได้ตากิ้งแต่เป็นตาโกด
สีดำคืออะไร
สีดำโอ้
เฮ้ยสีดำหน้ากล่องเลยปะ
ทำไมรุ่นนี้มีหลายตัวยังเลย
โอ้แกะได้แล้วนี่แกะให้
โอ้หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไม่นึงไม่นึง
ให้ให้พี่เฟลแกะ
รุ่นนี้มีทั้งหมดห้าคูณสี่ยี่สิบแบบเลยเหรอเนี่ย
เขาชื่ออะไรชื่ออะไร
อะ
ก็อ่านดิลูก
อะ พร้อมแล้ว
แกะ
อ่ะเฟลแกะ
เปิดให้พ่อดู
แกะ
เลย
หน่อยครับ อยากได้ตากลิ้งกันนะครับ จะเป็นตากลิ้งไหมนะ
ไม่มันต้องเป็นตาโกดเพราะว่าหนูยังปะก้าน
สีดำสีดำ
การหนูเป็นตาโกดแล้วหนูก็ได้ตากิ้ง
แกะกล่องเสียหมดเลยเฟล
จริงเปล่า
พวกเราแกะไม่ออกอะเออ
อ่ะ
แกะดูดูก่อน
ไอ้ยกากดแน่เลยอะมั่งมั่งมั่ง
หนูช่วยแกะให้หนูช่วยแกะ
อย่าอย่ายุ่งกับเขา คนนี้ไม่เกี่ยว คนนี้ไม่เกี่ยว
ไอ้เจ้าจะแกะไม่ออก
อ่าให้เฟลแกะเองให้เฟล
เขาแกะเป็นเขาแกะเป็นนี่นี่
กดแน่เลยอ่ะ
แกะเอง
แกะตรงนี้ลูก
ตากดแน่เลยอ่ะ
เฟลตื่นเต้นไหม
ติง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 
เฟลหลับตาเพื่อตื่นเต้นเฟลหลับตาเพื่อตื่นเต้น
ออกมาก่อน
เจอปะเจอปะ
กลิ้งหรือไม่กลิ้ง กลิ้งหรือไม่กลิ้งไหนมันกลิ้งยังไง กลิ้งกลิ้งคือยังไงไม่เข้าใจเนี่ยเหรอตากลิ้งเนี่ยเหรอ
เออกิ้งเพิ่งได้เพิ่งเล่า
อ๋อ ได้ตากลิ้งนะครับ
ของหนูไม่น่ารัก
โอเคได้ตา ได้ตากลิ้งทั้งสองคนเลยขอดูหน่อยครับทั้งสองคนเอามาโชว์หน่อยครับ
หนูน่ารักเหมือนกันลูก น่ารักเหมือนกันน่ารักเหมือนกัน
ทุกคนครับเอามาโชว์หน่อยครับเร็วขอโชว์หน่อยครับ
ของหนูไม่น่ารักผมไม่ชอบเสื้อมันอะ
โชว์หน่อยครับเร็วโอ้ยน่ารักทั้งสองตัวเลย สีแดงกับดำโอ้ไอเฟลส่งความปรารถนาของไอชอบไอชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์สองตัว มาอยู่ข้างๆกัน ข้างๆกัน ข้างๆกันอุ้ยแล้วทำตากลิ้งเหมือนตุ๊กตาทำไง ตากลิ้ง ตากลิ้งโอเคโอเคโอเคอะบ๊ายบายเพื่อนๆเลยวันนี้เราได้มาแกะกล่องเบบี้ทรีสองตัว เดี๋ยวขอขอชื่อหน่อยตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
ยีวูเหรอ
ยูโว
ยีวูเฟิร์สอะไรเนี่ย
ลิคูลัส
ยี ริคูลัสอะอะแล้วแล้วไอเฟลชื่ออะไร
ของไอเฟลมาการองอ่ะ ไม่รู้มันมีชื่อป่ะ Macaron
เนี่ยเฟลนะครับนี่ของไอเฟลนะครับ อะบ๊ายบายเพื่อนๆนะครับบ๊ายบายไปยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่นะ
ไหนมองกล้องด้วยสิ
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายโอเค สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เจ้าตัวนี้
ผมชอบเสื้อไอเฟลอะ.